อืม อืม ไลฟ์สดกันอยู่ ไลฟ์สดกันอยู่ ไลฟ์สดอยู่ อืม
มา
อืมอืมอืม เออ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  แค่นี้แหละ ไลฟ์สดกันอยู่
เอวยางยืดด้วย อุ้ยน่ารักมากเลยพี่ ใครเหมาทักมานะ ใครรอยีนสี่ห้าส่วนบ้างคุณพี่ รีดมานี่สวยเลยนะ ใครรอยีนสี่ห้าส่วนบ้าง
แล้วเบื่อ
รีดมานี่สวยเลยนะ จับผิด ตัวนี้สวยอะ เห็นไหมเนี่ย เราว่าไง ถ้าล่มเปิดไปแล้วจ้าคุณพี่
ถ้าต้องเปิดเมื่อเช้าเด้อ
น่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะพัดลม สวยๆสบายเลย
เปิดไป เมื่อเช้าแล้วคุณพี่แล้วก็ ออเดอร์ไปแบบ เยอะมากแล้วด้วย สำหรับผ้าร่มนะ
มันขายดีนะ
เกือบจะหมดกองแล้วพี่
อันนี้ด้วยอันนี้น่ารัก
ลงไปตอนเช้า เกือบ
อ่ะยังไม่ได้พูดอะไรเลยแก
ผ้าร่มรีบสั่งเลยนะคุณพี่ไม่มีของให้แล้วนะทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้พูดอะไรเลยแก
จะบอกเลยว่า
หมดเร็วมาเร็วหมดเร็ว
อุ้ยตัวนี้สวยนะสีเข้ม
เราจะให้ดูทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนเลยตรงนี้ก็น่ารัก
คือบางที ลูกค้ายังไม่เห็น อืม ชอบตัวสีขาวมาก
ใครจะรับเอานะพี่นะ ได้ไหม ร้อยแปดสิบแปดรอบ แชร์ก่อน
สวยๆเหมือนเดิมเลยค่ะมาชมกันเดี๋ยวแป๊บนึงเรียกเพื่อนก่อน คนรอเยอะนะทุกคนป้ายเนี้ย
มาแล้ว
เขาเขาแบบ เป็นงานเกรด เอ สวยๆผ้าสะอาดสะอาดเลย ใครจะเอารีบเอาคุณพี่ช่วงนี้นะ ของลงเยอะอยู่
แน่นอะ
อืมยังมีของให้ ให้พี่ๆได้สั่งกันอยู่นะ
ใครที่แบบไม่ทันนะเนาะ
อืม บางคนรอของนานเลยนะคะ รอโชว์แป๊บหนึ่งพี่ สวยเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วงนะงานรุ่นนี้ ใครจะเหมาเยอะทักได้เลยนะคะ ล็อตใหม่นะทุกคน รุ่นนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ
ได้อะเอามีสีสียังเธอตรงนั้น หันพัดลมให้หน่อยนะคะ มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวแมว ใครรอกางเกงยีนสี่ห้าส่วนป้ายแดงเข้าแล้วเด้อคุณพี่นี่เลยค่ะ ตัวแรกป้ายห้อย งานเขาเป็นเกรด เอ นะทุกคนงานสวยๆ เปื้อนเสียน้อยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบงานสะอาดนะคะ งานต่อยอดทำกำไรได้แค่แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ไซส์ดีกำลังขายนะ ยี่สิบแปด ถึงประมาณ สามสิบแปด บวกลบนะคะ ป้ายห้อยอีกแล้ว รุ่นเนี้ยหรือว่าป้ายเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะนะทุกคน ก็คือเอาไปรีดแล้วขายได้เลยค่ะ แบรนด์จ้ะ งานโรงงานแบรนด์มีให้ได้ลุ้นทำกำไรกันทุกกระสอบเลยนะคะ อุ้ยเอวยางยืดน่ารักมากอะทุกคน ใครเจอนะคะ ติดมาแบบนี้ก็แยกทำกำไรกันได้เลย ในกระสอบเขาก็จะมีทั้งยีนสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะ รวมกันในหนึ่งกระสอบเลยคือคุ้มอะพี่ ยกไปแล้วคัดหัวผ้ารีดแล้วก็ขายเลยนะคะ ตัวไหนสวยมากเราขายแพงหน่อยนะ ตัวไหนสวยน้อย เราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพนะคะ ลงตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สดออนไลน์ได้เลยค่ะ สีสวยอะ เมื่อกี้ไม่ยินสียังยัง
มีสีขาว
โอ้ยตกใจ พี่ถังพี่พี่เมฆเอ้ยอะไรไอ้ตั๊กเปิดไฟหน่อย
รุ่นนี้ทรงสวยนะ
งานสะอาด พี่ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลย อะไรไม่ตรง
ยีนสีค่ะ
ต้องเถิบไปฝั่งนู้น
ยีนสีเขามีด้วยนะ รุ่นนี้
อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้ว สีสันมีบ้าง อุ้ยน่ารักดูดิ เอาไปรีดหน่อยเนาะ
และรีดพอรุ่นเนี้ยไม่ต้องทำเยอะเพราะว่าสะอาด
งานสะอาดเปื้อนเสียน้อย
โชว์ทุกตัวได้เลยค่ะหญิงลีตัวนี้
น้องหญิงลีอันนี้น้องแจ๊บ
สวย เนี่ยแบรนด์อืม
อุ้ยน้องแจ๊บอีกแล้ว
แบรนด์ผ้าแบบดี
อุ้ยตัวนี้สวยมากทุกคน เป็นแบบทรงเด็กช่างกระเป๋าอย่างเงี้ย นี่ก็แบรนด์นี่
สีบลู
อุ้ย พี่จ๋าป้ายห้อยอยู่เลย ขอรายการผ้าเพิ่ม เอาอะไรไปส่งเพิ่ม
อืมลืมถ่าย
ป้ายห้อยค่ะ อุ้ยออกป้ายห้อยหลายตัวอยู่นะทุกคน เอาไปรีดขายได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก กระเป๋าน่ารักมาก
มีคนขออยู่นะ เมื่อเช้า
บางคนยังไม่เห็นไง ยังไม่เห็นไลฟ์
อืม เรายังไม่
ใครที่มาดูย้อนหลังพี่สั่งได้เลยนะ อันนี้ของล็อตใหม่เพิ่งลงนะคะ
นี่สิ
สีสันนะมีบ้างนะคุณพี่
ป้ายห้อยเลยสิ
นี่ป้ายห้อยเหมือนกัน
อืม
สีสันมีบ้างนะคะ ขายดีพี่พวกเนี้ย งานมันแบบลงได้ตลอดนะ มันขายได้ทั้งปีอะ อะไรอ่ะ สัตว์ มา โอ้โห ป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายห้อยหลายตัวพี่รีดเลย รีดอย่างเดียวแล้วขายได้เลยนะคะ นี่ เอวที่แบบเป็นเอวยางยืดอะมีติดบ้างนะทุกคน แล้วแต่ลูกนะ บางลูกแค่ก็ไม่เจอ แต่ถ้าเราเจออะไรคือเราโชว์หมด อุ้ยตัวนี้สวยอะ ตัวนี้เป็นงานกระเป๋ารีดเพชรนะคะ ของจริงสวยเลยตัวนี้ รีดหน่อยพี่ พวกเนี้ยงานมันยับนะ เพิ่งออกจากกระสอบนะ มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยเห็นทรงเนาะ รีวิวรับได้นะ
เข้ม
รีวิวส่งฟรีนะคะ ดูดิสีขาวสวยเลย บางตัวก็เป็นผ้ายืดนะทุกคน บางตัวก็ไม่ยืด สีเข้มสีอ่อนคละกันเลย
สองสามเหลือไง
สองก็ได้ป่ะพี่เมย์
สองก็พอแล้ว
สองแถวพอแล้ว เก็บเลยตัดเลย
ไม่ไม่หาได้
ป้ายห้อย พวกนี้จะเป็นงานเดิมๆทุกคน งานเดิมทรงเดิม แต่ถ้าใครที่แบบมีเวลาหรือว่าขยันนิดนึงนะ แค่แนะนำให้เอาซักรีด งานยีนอ่ะพี่เวลายิ่งโดนน้ำ พวกเอ่อแฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกนี้มันจะทำให้ผ้าฟูสวยขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเราซักเรารีดเนี่ย โอ้โห ผ้าจะดูใหม่ขึ้นเลย ป้ายห้อยจ้ะ ตัวธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยพี่ขายถูกๆไปเลยนะ สีเข้มๆ ป้ายห้อย อุ้ยสีดำ ยีนสีอะมีบ้างนะทุกคน แค่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขานะ เวลาเขามีงานยีนสีปนมานะคะ ป้ายห้อย แต่เอาจริงอะมีแทบทุกป้ายเลยนะ พวกงานยีนสีนะคะ แล้วก็ขายดีนะ ลูกค้าบางคนบอกขอเลือกสีสีให้เยอะๆหน่อย บางทีมันไม่เห็นนะพี่มันอยู่ในกระสอบนะ ใครเจอเอวยืดก็แยกทำกำไรได้เลยนะ เธอยกไปเลยเธอ โชว์ให้ดูทุกตัว ใครจะรับรีวิวแจ้งนะพี่นะ รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ ไป ไปจ้า ไปนะ นี่เลย นี่เลย ล็อตใหม่ลงใหม่ ใครรอของแล้วเห็นคลิปนี้รีบสั่งนะคะ พี่ๆค่ะ สินค้าขายดีเลยนะ